พาท่านผู้ชมย้อนกลับไปบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบรรดาคณะรัฐมนตรีก็มารวมตัวกัน
ค่ะ
เพื่อถ่ายรูปครม.ชุดใหม่ สองทับสี่ นะฮะแต่ว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยคุณเมย์ท่านผู้ชม
อืม
เป็นบรรยากาศที่เราคงจะไม่ได้เห็นบ่อยนัก
ค่ะ
รอบทำเนียบเนี่ยนะฮะมีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาวางปิดเต็มไปหมดเลย
เออมันดู contrast กันเหมือนกันนะ คือในทำเนียบเนี่ยดูยิ้มแย้มแจ่มใสถ่ายรูปกัน
เออ ครับ
ด้านนอก โอ้โห เป็นตู้คอนเทนเนอร์ มีตำรวจควบคุมฝูงชนเพียบเลยนี่
อืม นี่ฮะคือเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาเตรียมการเอาไว้ป้องกันการชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
นี่คือบรรยากาศรอบนอกของทำเนียบรัฐบาลที่วันนี้เนี่ยเขามีการนัดหมายถ่ายรูปครม.ชุดใหม่กันท่านผู้ชมครับเราไปดูบรรยากาศในทำเนียบกันหน่อยนะฮะบรรยากาศในทำเนียบวันนี้เนี่ยแน่นอนก็นำมาโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วท่านก็นำคณะรัฐมนตรีมาถ่ายร่วมกันกับครม.ประยุทธ์ สองทับสี่ ที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยฮะท่านนายกก็เดินทางมาแล้วนะครับก่อนทำการถ่ายภาพหมู่รัฐมนตรีใหม่เนี่ยก็มีการขึ้นไปยังตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อไปสักการะศาลพระพรหมแล้วก็ลงมาสักการะไหว้ศาลพระภูมิศาลตาศาลยายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลนะครับ ท่านผู้ชมครับระหว่างรอการถ่ายภาพหมู่เนี่ยนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีท่านก็เดินนำรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยมาที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้ามาที่จุดถ่ายภาพแล้วก็นำขบวนเดินกลับโชว์ความฟิตของร่างกายด้วยนี่ฮะยังแข็งแรงอยู่เลยบิ๊กป้อมนะครับ
ค่ะ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบของทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่กลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยเขาประกาศนัดรวมตัวกันวันนี้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปกับครม.ตอนบ่ายสองก็พบว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะฮะบรรยากาศรอบๆทำเนียบเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการนำตู้คอนเทนเนอร์มาปิดไว้ที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์หนึ่งช่องการจราจรแล้วก็ที่แยกมิสกวันนะครับมีการนำเอารั้วเหล็กมาปิดกั้นเอาไว้เหลือเพียงหนึ่งช่องการจราจรเท่านั้นแล้วก็มีการเตรียมเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนอีกสามกองร้อยมาดูแลรักษาความเรียบร้อยในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่จะมีการปิดจราจรทันทีส่วนบริเวณฝั่งถนนพระรามห้าด้านข้างทำเนียบรัฐบาลก็มีการวางตู้คอนเทนเนอร์ในลักษณะฟันปลาเพื่อให้ยากต่อการเข้าออกพื้นที่โดยรถยนต์นั่นเองนะครับแต่สุดท้ายการถ่ายภาพรวมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะสลับพามาดูเรื่องของร่างพรบประชามติกันหน่อยค่ะ ต้องบอกว่าร่างนี้ยังไปไม่ถึงไหนนะคะ เพราะว่าต้องรอโหวตกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็มีความเห็นของสวบางส่วนค่ะ
อืม ครับ
เขามองว่าถ้าเกิดว่าร่างพรบประชามติที่ว่านี้มันผ่าน เดี๋ยวต้องส่งเรื่องให้กับทางศาลธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยดูหน่อยนะ เพราะว่าบางมาตราเนี่ยดูแล้วมันเหมือนขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
คราวนี้เนี่ยงงกันใหญ่เลยกลัวมันจะไปซ้ำรอยที่ก่อนหน้านี้ส่งไปตีความแล้ว
อืม
เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญว่าส่งตีความกันไปตีความกันมาแบบนี้สุดท้ายคำตอบที่ได้มันจะงงด้วยหรือไม่คราวนี้ต้องไปสอบถามกูรูทางด้านกฎหมายอย่างอาจารย์วิษณุเครืองามกันหน่อยค่ะว่าสิ่งที่สวเขามีความเห็นแบบนั้นมันจะสามารถส่งเรื่องต่อไปได้ด้วยหรือไม่ซึ่งอาจารย์วิษณุก็บอกว่าที่สวบางส่วนเนี่ยคือจะยื่นเรื่องไปให้กับศาลตีความเนี่ยคืออาจารย์วิษณุว่าไม่รู้มันจะยื่นได้ด้วยหรือเปล่าตั้งคำถามแบบนี้ก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ไปดูมาตราที่
ครับ อืม ครับ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และหากดูไปถึงมาตราเหล่านั้นก็อาจจะเข้าใจแล้วก็ไม่สงสัยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าสวบางส่วนที่ว่านั้นยังสงสัยอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นต่อไปค่ะคราวนี้ก็เลยถามว่าแล้วดูอย่างไรว่ามาตราเหล่านั้นเนี่ยจะไม่มีข้อสงสัยว่าไปขัดต่อรัฐธรรมนูญเรื่องนี้อาจารย์วิษณุก็ตอบว่าตอบไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ากรรมาธิการต้องไปดูกันต่อโดยจะเริ่มไล่ดูก็คือหนึ่งเมษายนซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยได้แนะนำคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ไปแก้มาตรา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็นำเสนอคณะกรรมาธิการแต่ตนเองเนี่ยไม่ขอบอกนะว่าแนะนำไปอย่างไรบ้างถ้าเสียงข้างมากเขายอมก็เบาไปเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยอมหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมกันนะคะคราวนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่าคือมีการแสดงความคิดเห็นต่างๆถึงเรื่องของร่างพรบประชามติแล้วก็มีความเป็นห่วงด้วยว่าเดี๋ยวจะถูกตีตกในวาระสามนี้อาจารย์วิษณุก็บอกว่าไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นไปตามที่คุยกันเอาไว้ก็คิดว่าเป็นไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมกับมั่นใจนะคะว่าร่างที่ว่านี้จะผ่านด้วยแต่ถ้ากรรมาธิการเสียงข้างมากข้างน้อยเขาไม่ยอมกันอีกเป็นเช่นนั้นแล้วเรื่องนี้ตนก็ไม่รู้แล้วฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อืม
ไปตามที่เราได้คุยกันก็คิดว่าไปได้ ไม่มีปัญหาอะไร
เรายังมั่นใจว่าจะผ่านใช่ไหมครับ
มั่นใจว่าอย่างนั้น เมื่อได้แนะนำไปแล้วก็ดูว่าจะแก้ได้ แก้ได้สิ่งที่วิตกมันก็หมดไป
อือฮึ
ทีนี้ปัญหาไปเพียงว่า พอเขาเอาเข้าไปแล้วกรรมาธิการข้างมากข้างน้อยเกิดเขาไม่ยอมกันอีกอะ
ครับ
ไอ้อย่างนั้นผมไม่รู้แล้ว
ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่าอาจารย์วิษณุค่อนข้างสงวนท่าทีเวลาพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายโดยเฉพาะสิ่งที่ถกเถียงในสภาแล้วไม่จบแล้วต้องส่งไปที่ศาลรัฐธรรมรัฐธรรมนูญตีความเนี่ยนะฮะอาจารย์วิษณุท่านก็จะบอกเป็นทางอ้อมๆนะฮะว่าเข้าใจแล้วแหละมีการให้ความเห็นมีการให้คำแนะนำแล้วแต่ขอไม่ไปก้าวล่วงกันแล้วกันเนี่ยนะฮะส่วนเรื่องของร่างพรบประชามติที่มีการแก้ไขผ่านวาระหนึ่งไปแล้วท่านผู้ชมครับเป็นการแก้ไขมาตราเก้าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันมีสองข้อนะฮะก็คือข้อสี่กับข้อห้าสีแดงเนี่ยนะครับตามข้อมูลหน้าจอนี้เลยก็คือเรื่องการออกเสียงในกรณีที่รัฐสภาได้พิจารณาและมีมติเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีเหตุสมควรที่จะให้มีการออกเสียงและได้แจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการนะครับและข้อห้าก็คือการออกเสียงกรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนดนะฮะนี่คือสองข้อที่เพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากที่ประชุมร่วมรัฐสภามีการหารือกันเรื่องนี้แล้วทางกมธ.เสียงข้างน้อยที่เสนอสองข้อนี้ก็สามารถเอาชนะในครั้งนั้นมาได้เอาสรุปก็คือว่าเรื่องของการทำประชามติเนี่ยนะฮะก็จะให้เป็นทั้งรัฐสภาและประชาชนเนี่ยมีอำนาจนะมีอำนาจในการยื่นขอทำเรื่องประชามติได้
อืม ค่ะ
คนที่เขามาเห็นปุ๊บแล้วเขาไม่สบายใจเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะมันขัดรัฐธรรมนูญไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าให้รัฐบาลหรือครม.เป็นผู้กำหนดการทำประชามติเท่านั้นนะฮะแล้วถ้ามันมีการเพิ่มเติมมาแบบนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วถ้าวาระสามมันตกลงไปเนี่ย
อืม
มันจะถึงขั้นต้องยุบสภาหรือไม่โอ้โหไปไกลกันขนาดนั้นนะฮะแต่เรื่องนี้ถ้าจำกันได้อาจารย์วิษณุเคยอธิบายแล้วบอกว่ามันก็เคยมีข้อกฎหมายบางข้อคุณเนท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
ที่อ่ะพอผ่านในการถกเถียงของรัฐสภาไปแล้วตราเป็นกฎหมายมาแล้วและสุดท้ายก็กลับมาแก้ไขได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้น
ค่ะ เออ คือย้อนอดีตให้ฟังแล้วก็บอกว่ามันเคยทำได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วยแต่ว่ารอบนี้ต้องติดตามดูว่ามันจะสรุปจบแบบไหนด้วยนะคะ
อืม ใช่ฮะ ครับ ใช่